หมอสุนิล อย่าอย่าอย่า
นี่เว้ยของกูของแท้ ของแท้ของแท้ของหมอสุนิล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  หมอสุนิลไม่นั่งเทขวดนมหมอสุนิลเทแชมเปญ วันที่เท่าไหร่นัดกันมาวัน
พี่ หมอสุนิลเนี่ยเขาจะมารายการพวกเราแล้วตอนนี้เขาท้าทายเราใน TikTok ในอะไรเต็มไปหมดเลยพี่ พี่ว่าไง
โย โย
เอาแล้วโยแล้วพี่ว่าไง
ก็มาดิครับ ก็มา
เขายังไม่ไม่รู้ลิฟมือพี่แน่เลย
โอ้โห นี่พี่จะบอกจริงนะน้ำหนักมือพี่เนี่ยตั้งแต่โควิดมาเนี่ย มันหนักขึ้นเยอะเลยนะ
เออ
ไม่รู้เขาจะรับไหวป่ะขนาดเมื่อคืนนี้นะเมียพี่อะ
เป็นไง
หลับคามือพี่เลย
พี่ตบเหรอ
นวดให้มัน The four the four the four the five
แต่อันนี้ คือ พี่พี่ดึงไหม
ฮะ
พี่ดึงหนวดเขาไหม
เดี๋ยวพี่จะมัดรวมกันเลย แล้วก็น้ำมันรอนสันล่า แล้ว
เอา
เอาแบบจุดดึงมันก็จอก
อ่า
จุด ให้พรึบเลยพวกมึงรับผิดชอบไหวไหมนะ กูทำได้
เอาละ
ถ้ามึงเปิดขนาดนี้กูทำ
คุณรอดู
เออ
เดี๋ยวพี่นุ้ย โอเคนะหมอนะรู้เรื่องเจอกันครับ
The four the four the four the five
อ้าวเฮียไหมเฮียไหม เจอกันครับ
มาดิครับ
ไอ้โย